หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปยักเทียนนะถือขัวบังคับไป
ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านค่ะไก่บ้านค่ะ
คนยางกายมามืองุมดัง
งุ่มไม่ยัง
มันกุยไก่เจ้า
คุยแถวบ่ได้
จะกุยบ่กุยในแม่งว่า หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปยักเทียนนะถือขัวบังคับไป
ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านค่ะไก่บ้านค่ะ
คนยางกายมามืองุมดัง
งุ่มไม่ยัง
มันกุยไก่เจ้า
คุยแถวบ่ได้
จะกุยบ่กุยในแม่งวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนยังวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขา
ไก่บ้านค่ะ
แตกวุ่นลงรถทุกคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือ
ไก่บ้านค่ะไก่บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป
ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียทะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บ
เออใครอยู่
เกือบมันหลุดมือกูหามึงไก่บ้านค่ะ
ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกตะกอนบาดยางต้อยอยู่ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ